วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ขออนุญาตฝากข้อคิดให้กับพวกเราทุกๆท่าน ในบท พุทธศาสนสุภาษิต บทที่ว่า อัตตานังธมยันติปันดิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน บัณฑิตคือใคร บัณฑิตก็คือผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด บัณฑิตในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจบ ปริญญาตรีโทเอก การจบปริญญานั้นเป็นบัณฑิตในทางโลก แต่บัณฑิตในทางธรรมนี่ ก็จะต้อง หมายลงไปนะว่าเป็นผู้ที่ใฝ่ดีใฝ่กุศล ใฝ่คุณงามความดี ในการที่จะ นำพาจิตใจของเราให้ดีขึ้นให้สูงขึ้น เราอาจจะจับหลักการง่ายๆในทางพระพุทธศาสนา ที่ท่านกล่าวสอนไว้ สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบนะ เอตังพุทธานสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ในเมื่อเราระลึก อยู่เสมอว่า โอวาทปาติโมกข์ เป็นปากทางแห่งการพ้นทุกข์ เช่นนี้เป็นหลักการสำคัญเช่นนี้ เมื่อใดก็ตามที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่ด้วยหลักการนี้ การไม่ทำบาป การทำความดี การทำจิตใจให้ผ่องใส เมื่อใดเราทำได้เช่นนั้นก็ถือว่าเรายังเป็นผู้ที่ใฝ่ดีอยู่ ใฝ่กุศลอยู่ หรือว่าเราก็ยังเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตอยู่นะ แต่จะเป็นบัณฑิตมากหรือน้อยนั้นเราอาจจะบอกว่า ถ้าเป็นบัณฑิตขั้นสูงก็ต้อง ยกไว้ให้แก่นะพระอริยบุคคลท่าน พระโสดาบัน พระสกทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ นั่นนะเป็นผู้ที่ จบพรหมจรรย์แล้ว โดยเฉพาะพระอรหันต์ทั้งปวงนะ แต่ชาวพุทธเราไม่ควรที่จะไปคิดว่าการละกิเลส การหมดความทุกข์นั้นเป็นเรื่องของพระ ส่วนเราเป็นโยมนั้น ไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องพ้นทุกข์ ถ้าเราคิดเช่นนี้เนี่ย ก็ทำให้ จิตของเรานี้เป็นอกุศลไปได้ เป็นความคลาดเคลื่อนไปได้ หรือแม้กระทั่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไปได้ นั่นเพราะอะไร เพราะว่า ความทุกข์ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกๆคน ไม่เฉพาะพระ ความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งพระทั้งโยม เรียกว่าอยู่ในโลกนี้ ทั้งพระทั้งโยม ก็ได้รับความทุกข์เหมือนกันหมด เหมือนกันกับ ฝนที่มันตกลงมาจากท้องฟ้า หยาดลงมาเป็นน้ำฝนตกลงมาใส่ผืนป่าใหญ่สักผืนหนึ่ง ไม่ว่าต้นไม้ หรือว่าสัตว์ เล็กสัตว์น้อย ก็ย่อมเปียกปอนไปด้วยน้ำฝนเหมือนกันฉันนั้น อุปมาเหมือนกับอะไร อันนี้อาตมาภาพ อุปมาเหมือนกับว่า ทั้ง โยมทั้งพระ ทั้งอุบาสกอุบาสิกา ทั้งพระภิกษุสามเณร อยู่ในโลกนี้ก็ย่อม พบกับสัจธรรมเหมือนกัน อุปมาเหมือนกับฝนที่ตกลงมาจากบนฟ้า จะเป็นต้นไม้น้อยใหญ่หรือเป็นสัตว์น้อยใหญ่ก็ต้องเปียกเหมือนกัน ถ้าเป็นสัตว์ก็อาจจะ โชคดีหน่อยที่มันวิ่งหลบ ตามเงื้อมผา ตามต้นไม้ตามโพรงไม้ได้นะ โยมกับพระก็มีความสัมพันธ์ คล้ายๆกันกับ ต้นไม้กับสัตว์เหมือนกันนะ ต้นไม้มันก็ผลิต ออกซิเจนผลิตอากาศดีให้ร่มเงา ให้ ดอกให้ผล สัตว์น้อยใหญ่ก็ได้ร่มเงา ก็ได้กินดอกผล ในมุมหนึ่ง พระก็อาศัยโยม ในการอุปถัมภ์ข้าวปลาอาหารปัจจัยสี่เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป ปฏิบัติธรรมได้ แล้วก็ในมุมหนึ่งโยมก็ได้อาศัย พระเป็นเนื้อนาบุญ แล้วก็ได้ฟัง ธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็นั่นแหละ ความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เลือกว่าเป็นพระหรือเป็นโยม เมื่อเกิดขึ้นมาในโลกนี้แล้วนะความแก่ ความเจ็บความตายก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอทั่วทั่วกัน ทั้งพระทั้งโยมเปรียบเหมือนน้ำฝน ที่หยาดลงมาจากบนท้องฟ้า ก็เปียกเสมอกันทั้งสัตว์น้อยใหญ่ทั้งต้นไม้น้อยใหญ่ ฉันใดก็ฉันนั้น เราก็อย่าไปคิดว่าเราเป็นโยม ไม่มีหน้าที่ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ โยมก็คือผู้ที่ใฝ่ปฏิบัติ แต่ว่า ถ้ามีโอกาสอำนวยก็ ถือศีลแปด มาอยู่วัด หรือแม้กระทั่งถือศีลห้าก็ใจก็เป็นพระได้ ทำใจให้เป็นพระ ทำบ้านให้เป็นวัด เมื่อวานนี้ก็ไป ที่ชลบุรีก็ยังพูดถึง การปฏิบัติธรรม ในห้องเรียนหนึ่งก็บอกว่านี่เราเรียนหนังสืออยู่ ก็ให้ปฏิบัติธรรมในขณะเรียนหนังสือด้วย คำว่าปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่า ต้องเป็นการนั่งสมาธิการเดินจงกรมจึงถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม แต่ในขณะที่เรียนหนังสืออยู่ก็จะไม่ทะเลาะกัน ไม่โกรธเคืองกัน ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจ ไปตามอำนาจหรือทิฏฐานุคติ ส่วนบุคคล อัตตานุทิฏฐิส่วนบุคคล อีโก้อะไรพวกนี้ ก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตของเรา ความ ทุกข์ที่เรียกว่าความแก่ความเจ็บความตาย ที่เราบอกเป็นของเสมอทั่วทั่วกัน ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ประจำ ก็ไม่เลือก ว่าจะเป็น พระหรือเป็นโยม ความทุกข์ จากความพลัดพรากจากของรักของชอบใจความไม่ได้ดั่งใจปรารถนา นี่ก็เรียกว่า เป็นทุกข์จร แม้นว่าไม่ได้เลือกว่าพระหรือโยมก็เกิดขึ้นเสมอกันเหมือนกันแต่ ทุกข์จรนี่ ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะทุกข์น้อยกว่าผู้ไม่ปฏิบัติธรรม ผู้ไม่ปฏิบัติธรรม ก็จะทุกข์มากกว่า เช่นมีบุคคลอันเป็นที่รักต้องพลัดพรากไป ถ้าผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรม ก็มีความโศกาปริเทวนา โศกเศร้า มากกว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมเขาไม่มีหัวจิตหัวใจ หรือใจร้ายใจดำหรือไม่มีมารยาททางสังคมถึงไม่โศก ไม่ใช่นะ แต่ว่าด้วยที่ทำใจไว้ก่อนแล้ว ทำใจไว้ก่อนแล้วว่าวันหนึ่งก็จะต้องจากกัน วันหนึ่งก็จะต้องห่างเหินกันจากกัน ในการจากกันของ เรากับเขาเนี่ย มันมีสิ่งที่ต้องเตรียมใจเนี่ยเยอะ เยอะมาก หนึ่งคือสิ่งที่เคยมีจะต้องไม่มีแล้ว บุคคลนั้นก็หายไปจากชีวิต สองก็คือความรู้สึก อาจจะเป็นความรู้สึกเสียดาย ความรู้สึกขอโทษความรู้สึกขอบคุณ หรือความรู้สึกรักแล้วก็อยากจะให้ความรักนั้นมัน ถาวรอยู่เหมือนเดิม จนมีความพูดว่า เมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งตายไป ความรักนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนก็ยังรักอยู่ แต่ เรื่องของร่างกาย มันก็เสื่อมสลายไปตาม อัตภาพ ธรรมชาติธรรมดาของชีวิต แต่ความรักความเมตตาแก่กันก็ยังอยู่ ตราบที่เรายังระลึกได้อยู่โดยสัญญาโดยความคิด โดยความระลึกนึกถึงในคุณความดี แต่ว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมนี่ ก็มีความเข้าใจ ในสัจธรรมเช่นนี้ เข้าใจจริงๆ ก็ต้องเข้าใจในสัจธรรมทั้งปวง แต่เพียงว่าในเรื่องสัจธรรมความตายความพลัดพรากก็เป็นหนึ่ง ใน หลายๆสัจธรรม เป็นหนึ่งในหลายๆสัจธรรม แต่พอรวมลงมาแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องนี้แหละความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็เมื่อมีความโศกปริเทวนาไปนั่นเขาก็เรียกว่าความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือความอยากที่จะให้มันเหมือนเดิม อยากจะให้เขาอยู่กับเราเหมือนเดิมไม่จากไป ไม่ตายไม่จากกันไป ก็คือความอยาก ในทางพุทธศาสนาก็คือตัณหา ความดับทุกข์ก็คือ ไม่ต้องมีความทุกข์นี้แล้ว ก็ต้องทำยังไง ก็ต้องไปดับให้ตัณหาความอยาก ก็เจริญมรรคก็คือเข้าใจ ก็ต้องเข้าใจว่า เป็นธรรมดา อย่าว่าแต่เขาจากโลกนี้ไปเลยแม้วันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไป เป็นธรรมดา ก่อนจะเจอกัน ก็ได้ไม่เจอมาก่อน แม้กระทั่งการเจอกันหรือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันก็เหมือนฝนที่หยดลงมาเดี๋ยวมันก็ โดนแสงอาทิตย์มันก็เหือดแห้งไปมีเกิดมีดับ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่น้ำฝนที่ หยาดลงมาแล้วเจอแสงอาทิตย์แล้วมันหายไป เกิดดับ มันอยู่ในทุกๆอย่าง ต้นไม้ก็ใบเขียวใบเหลืองใบแก่หลุดขั้ว ย่อยสลายไป ความคิด ความโกรธอารมณ์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้นการเจอกันของบุคคล มันมีจุดเริ่มต้นของการเจอกันมันก็มีจุดสิ้นสุด ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เนี่ยเราก็ฝึกฝนที่จะมีสติอยู่เสมอ มีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกมีสติอยู่ที่เสียงที่กระทบหู มีสติอยู่ที่การนั่งการยืนการเดิน และพอเราเป็นบัณฑิตที่ฝึกตัวมากขึ้นก็มีสติอยู่ ในการคิด ในการพูดการทำ มีสติรู้ว่าสิ่งที่คิดนั้น เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล หรือเป็นความคิดที่ ไม่ได้ตั้งใจคิดแต่มันก็คิดขึ้นมา ยิ่งไปบีบคั้นมันไม่ให้คิดมันยิ่งคิดไม่ดี อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวเราเห็นเลยว่าความคิดไม่ใช่ตัวเรา เราไม่ได้คิดจะไปด่าว่าเขาอย่างนั้นแต่ว่า บางทีนั่งอยู่ก็เผลอไปด่าคนข้างๆนั่งอยู่เผลอไปว่าพระอะไรอย่างนี้ก็เป็นความคิดที่มันไม่ใช่ตัวเรา ก็รู้เท่าทันว่า มัน ใจมันก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาได้ แล้วก็รู้เท่าทัน ความอยาก ความปรุงแต่ง หรือแม้กระทั่งรู้เท่าทันความทุกข์แล้วก็อะไรเป็นต้นเหง้าข้อมูลของความทุกข์ก็เป็นสมุทัย แล้วก็รู้สัจธรรมก็คือวางเข้าใจ ก็จะได้ไม่ต้องมีความอยากนั้นแล้วมันก็ดับไป นี่ก็เรียกว่าเป็นบัณฑิต ที่เราก็ฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ จริงๆแล้วเราต้อง ดีใจกับตัวเองที่เราพาตัวเอง มาฝึก ตัวเอง การรู้ กายรู้จิต การดับภพชาติทางจิตใจได้สักครั้งหนึ่งเช่นมันจะโกรธแล้วเราก็ ดับให้มันไม่โกรธ มันจะโลภหรือมันจะเสียใจอะไรต่างๆเราก็ดับมันได้ สักครั้งหนึ่ง ภพชาติทางจิตใจที่มันดับไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ดับได้บ่อยๆมันจะพาให้ดับภพชาติคือความเกิด เกิดในภพชาติที่เป็นรูปร่างกายเนี่ย ได้อย่างถาวร ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน ดังนั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปในวัฏสงสารนี้เราเกิดตายมา เนิ่นนานนัก แต่ในชาตินี้ เรามีสัมมาทิฏฐิก็อาจจะด้วยอดีตชาติ เราสั่งสมสัมมาทิฏฐิไว้ เห็นว่าการปฏิบัติธรรมเป็นของงามเป็นของประเสริฐ ดังนั้นเราก็ต้องดีใจที่ เราพาชีวิตเรามาในจุดที่ ดีงามจะเป็นบัณฑิต ที่ฝึกฝนตน ลำดับต่อไปก็ให้ฝึก นั่งสมาธิเจริญสติ รู้ตัวเองหายใจเข้าออกรู้อย่างสบายๆอย่าไปบังคับมัน เราแค่เป็นผู้รู้ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก หรือแม้แต่ความคิดก็รู้เดี๋ยวความคิดมันก็ดับไป ไม่ต้องไปเครียดว่าทำไมถึงต้องมีความคิดด้วย มันเป็นธรรมดา ที่ต้องมีความคิดแต่เรารู้เท่าทันนั่นแหละฝึก เราไม่ได้ฝึก กดข่มมันไม่ให้มีความคิด เราฝึกรู้ทั้งกายทั้งใจทั้งมีความคิดทั้งไม่มีความคิด แล้วก็รู้หายใจเข้าหายใจออกเป็นปกติ สบายๆนะ